สวัสดีจ้า มาทำอาหารง่ายๆกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่ดาวทรงเครื่องแสนอร่อยกันจ้าวันนี้แม่ผึ้งก็จะใช้ไข่สี่ใบสำหรับทานสามคนนะคะ เตรียมหมูสับ สองร้อยกรัม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ อีก หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่จะเพิ่มความหอม ตามด้วยน้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะเพิ่มสีสันแล้วก็ความอร่อยด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ แม่ผึ้งจะใส่ลงไป สองช้อนโต๊ะนะคะเราก็จะได้หมูสับนะคะ ที่มีสีสวยแล้วก็กลิ่นหอมน่าทาน ยังไม่หมดค่ะ เรามาทำเป็นหมูสับทรงเครื่อง ใส่แครอทสับลงไป สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ มะเขือเทศสับนะคะ แม่ผึ้งจะใส่ลงไป สาม ช้อนโต๊ะเลยค่ะ สีจะได้สวยน่าทานหมูสับทรงเครื่องสูตรนี้ทุกท่านสามารถปรับใช้นะคะ เป็นเมนูไข่ยัดไส้ได้ด้วยนะต่อมาเราก็มาทอดไข่ดาวกันค่ะ แม่ผึ้งจะทอดแบบครั้งเดียวเลยนะคะ สามถึงสี่ ฟอง ใส่ลงไปแบบนี้ ทอดแบบนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลามากๆเลย แล้วก็ยังได้ไข่ดาวนะคะ แบบเต็มกระทะ น่าทานสุดๆเลยจ้ะเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ไข่ดาวกรอบฟูแบบที่เราชอบแล้วนำขึ้นมาพักเอาไว้นะคะ เรามาทำหมูสับทรงเครื่องกัน ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็กระเทียมสับค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมเลยนะคะ ก่อนที่จะนำหมูสับทรงเครื่องที่เราปรุงแล้วใส่ลงไปผัดจ้ะ อยากให้ทุกท่านได้กลิ่นหอมๆด้วยจังเลยนี่นะคะ กลิ่นหอมมากแล้วก็มีสีสวยด้วยค่ะทุกคน เมื่อหมูสุกแล้วเราก็ชิมแล้วก็ปรุงรสเพิ่มตามความชอบค่ะ แม่ผึ้งก็จะใส่ซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะลงไป เพิ่มซอสมะเขือเทศลงไปด้วยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้สีสันสวยงามแล้วก็รสชาติเข้มข้นพอดี น้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ ทุกท่านสามารถปรุงรสเพิ่มได้เลยตามความชอบ รสชาติก็จะออกหวานนำเล็กน้อย ต่อมาแม่ผึ้งก็จะใส่นี่ค่ะเป็นแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ละลายน้ำเล็กน้อย เราจะใส่เพื่อเพิ่มความเข้มข้นค่ะ หรือบางท่านจะไม่ใส่แป้งก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมเข้มข้นมากๆเลย แม่ผึ้งก็จะนำไข่ดาวที่เราทอดไว้เรียบร้อยแล้วจัดลงจาน ราดด้วยหมูสับทรงเครื่องแบบล้นๆ เราก็จะได้เมนูไข่ดาวทรงเครื่อง หรือที่เราเรียกว่าไข่ดาวระเบิด ครบรสครบเครื่องเรื่องความอร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะเมนูอาหารเช้าสำหรับทุกคนในครอบครัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านชอบเมนูอร่อยง่ายๆ พร้อมกับสาระดีๆมากมาย มากดติดตามครัวแม่ผึ้งค่ะ และพบกับเมนูอร่อยทุกๆวันเลยค่ะ